ครับโชคเก้าชั้นแฟมิลี่นะครับก็มาพบกับ ทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาแนะนำไม้แบล็กนะครับที่มีความด่าง แล้วก็ใบก็เปิดด่างชมพูมานะครับ ลักษณะด่างของเขานะครับเป็นด่าง ลักษณะของเป็นปื้นนะครับ กระจายทั่วใบแล้วก็มีด่างฮาร์ปนะครับลายฉลับก็มีนะครับ เป็นไม้สามสีซึ่งได้รับการพัฒนาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ลักษณะใบเข้าไป เรียวแหลมครับรูปทรงหอกนะครับขอบใบ ไม่กว้างมากนะครับแล้วก็มีลักษณะพลิ้วไหวนะครับ เป็นเหมือนคลื่นนะครับ กระดูกลายเส้นนะครับมีสีแดงนะครับ ออกเขียวออกม่วงออกดำนะครับ มีครบเลยนะครับแล้วก็ ก้านใบก็มีความแดงเล็กน้อยนะครับออกดำ พื้นใบก็มีความเขียวเข้มออกดำนะครับ เป็นไม้ที่ รอการเปิดสีนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็ มีความโดดเด่นตรงที่ ใบเขาสามารถ กางออกและวนสลับได้สวยงามนะครับก็มีโอกาสที่จะเปิด ด่างมากขึ้นในใบต่อๆไปนะครับ และใบเขาก็อาจจะกว้างขึ้นก็ได้นะครับ ลักษณะของสะโพกเขาเหมือนมีสะโพกเล็กน้อยครับ เป็น ขอบใบผิวไปเรียวแหลมครับ ซึ่งไม้แบ็กก็ได้รับการพัฒนาแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะ พัฒนาต่อไป โชคเก้าชั้นแฟมิลี่ก็เป็น ช่อง โชคเก้าชั้นที่ เป็นช่องที่แนะนำเฉพาะโชคเก้าชั้นนะครับ ก็มี ท่านแนะนำให้ แนะนำพืชชนิดอื่นนะครับทางเราก็ไม่ได้ปลูกไว้ในสวนมากนะครับอาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่จะเป็นพืช พวกกล้วย มะพร้าวมะม่วงมากกว่านะครับ ก็จะมี พืชไม้ดอกไม้ประดับก็จะมีไม้ประดับแล้วก็เป็นโชคเก้าชั้นนะครับที่เป็นหลักที่ปลูกไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมวันนี้ก็สวัสดีครับ